นะครับ เมื่อวิจัยสอดส่องแล้ว ก็มาทดลองซ้ำไปซ้ำมา ว่าการทดลองแต่ละครั้งได้ผลเดิมหรือเปล่า หรือมีการแตกต่างออกไป จากวิจยะสัมโพชฌงค์วิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรมหรือไม่นะครับ ต้องปฏิบัตินะครับ เป็นงานทดลององค์รวมองค์แรกที่พุทธองค์ได้วิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรมและทดลองปฏิบัติ จนในที่สุดก็ได้ผลสรุปก็คือการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอรหันต์ และก็นำงานทดลองที่มีผ่านการวิจัยและทดลอง ซึ่งเป็นที่ยอมรับมาให้เราเรียนรู้และศึกษาและได้ปฏิบัติ ดังนั้น งานวิจัยนี้ ผู้ที่จะออกจากสังสารวัฏก็ต้องกระทำด้วยตนเองนะครับ จะให้คนอื่นทำแทนเราไม่ได้ จะเอาเงินจำนวนมากเท่าไหร่หรือจำนวนมหาศาล ให้คนอื่นกระทำแทนเราไม่ได้ ก็เช่นเดียวกัน ผู้ใดกิน ผู้นั้นก็อิ่ม จะให้คนอื่นกินแทน แล้วเราอิ่ม มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้านะครับ ซึ่งสัตว์มาอาศัยอยู่ สัตว์เห็นทุกขั้นตอน รู้ทุกขั้นตอน และผลสรุปออกมานั่นก็คือ สัตว์ต้องแยกขันธ์ห้าออกจากสัตว์ วิธีแยกก็พุทธองค์ก็บอกแล้ว ให้ปฏิบัติข้อที่ 7 ของมรรคที่มีองค์ 8 แล้วพัฒนาขึ้นเป็นข้อที่ 8 ของมรรคที่มีองค์ 8 ก็คือจากสติก็พัฒนาขึ้นเป็นสมาธิ นั่นก็คือโพชฌงค์ 7 องค์ตรัสรู้ธรรม ก็คือสติสัมโพชฌงค์ข้อที่ 1 ไล่ขึ้นไปจนกระทั่งถึงข้อที่ 6 ก็คือสมาธิสัมโพชฌงค์เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์นะครับ นั่นก็คือ ลมหายใจ ของขันธ์ห้า เป็นลมหายใจสุดท้าย ในช่วง ที่เกิดสมาธิสัมโพชฌงค์ก็คือดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว ซึ่งสติ ก็คือสัตว์ ฝึกปฏิบัติ ให้ ขันธ์ห้าแยกออกจากสัตว์ก็คือสัตว์ดูลมหายใจ เข้าและออกของขันธ์ห้า นี่คือสติ สัมมาสติหรือ สติสัมโพชฌงค์ข้อแรก ในที่สุด ก็พัฒนาขึ้นเป็น สัมมาสมาธิดวงจิต ของขันธ์ห้า ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ อย่างเดียวแล้วก็ไม่มีลมหายใจต่อไปก็คือดวงหายใจ ลมหายใจสุดท้าย ของขันธ์ห้าซึ่งมี ดวงจิต เกาะ เพราะตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจแล้ว และก็เป็นลมหายใจสุดท้าย ดวงจิตก็เป็นดวงจิต ดวงสุดท้าย ของขันธ์ห้า และก็ไม่มีลมหายใจต่อไป นั่นก็คือ ขันธ์ห้าดับ และแยกตัวออกไปจากสัตว์แล้ว นะครับ แต่ก็ต้อง สังเกตชอบ เห็นชอบ